ฝากถึงเพื่อนๆช่างนะครับ นะครับสงสารนะครับลูกค้าด้วยอย่าเห็นแก่ว่าเราอยากได้เงิน นะฮะนี่ ตัดนะครับเครื่องซักผ้าเจาะหยอดเหรียญนะครับ ตัดแล้วมาต่ออย่างนี้ นะครับ พันสายไฟอย่างนี้ เขาไม่ทำกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เนี่ย ตัดนะครับ ตัดออกแล้วมาต่อ ตัดต่อสายไฟพันสายไฟเทปอย่างนี้นะครับ ช่างดีๆเขาไม่ทำกันนะครับอย่างนี้อย่าหากินง่ายเกินไปนะครับ ฝากไว้คิดนะครับถึงช่าง ผมก็ช่างนะครับ คุณก็ช่างแต่อย่าหากินอย่างนี้นะครับสงสารลูกค้า นะ จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยครับแค่คุณ อ่า บัตรรีออกนะครับ บัตรรีออกแล้วคุณมามาต่อใหม่ก็ได้เห็นไหม เนี่ย คุณมาตัดอย่างนี้เลย เนี่ยแค่คุณบัตรรีขั้วออกนะครับ บัตรรีออกนิดเดียวเอง นะครับ ใช้บัตรรีบัตรรีออกนะฮะ อย่ามาตัดอย่างนี้นะครับ ตัดเสร็จมาพันเทปพันสายไฟ อย่าหากินง่ายเกินไปนะครับ สงสารลูกค้านะครับ